Beauty, durability, and design are factors to consider in choosing high-quality curtain fabric to suit your home. Our experience will be an important factor in helping you choose the best for your home. UTextile Company Limited. UTextile was established on October 30, 1975, and was first registered under the name of Sahakan Sermsin Company Limited. That company had originally been founded by six young executives who had the idea to set up and begin a fabric business. But it had not succeeded in the early stages, so five of the young executives withdrew from the business. The remaining partner, Mr. Wanchai, decided to continue the business and registered the name of Sahapan Singh Thaw. Sahapan Singh Thaw constantly applied standard methods for the development of the organization and improvement of the management system. Its business was registered under the name of UTextile Company Limited in 2005.
ย้อนกลับไปเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว เวลานั้นในวงการ UTextile เนี่ย ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก การเมืองและเศรษฐกิจนะฮะ สังคมในขณะนั้นนะจริงๆแล้วก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการลงทุน
ครั้งแรกที่ก้าวมาทำที่นี่นะคะ ก็คือมันก็เหมือนกับเป็นตึกแถวธรรมดาไม่มีความประทับใจอะไรเลย เป็นตึกโทรมๆเก่าๆธรรมดาทั่วไป
เมื่อก่อนจะเป็นชั้นนะ เป็นชั้นเหล็กเป็นชั้นๆแล้วผ้าสอดแนวพวกนี้ เขาจะโต๊ะตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วตรงนี้ผ้าจะรุงรังเต็มไปหมดเป็นกองกองประตูบานม้วนเนี่ยเป็นสีส้มประตูกระจกก็เป็นอย่างนี้
ด้วยความพยายามแล้วก็ ร่วมมือกัน กับหุ้นส่วนหลายคนถึงได้ฝ่าฟัน ผ่านเศรษฐกิจในยุคนั้นมาได้ สภาพแวดล้อมขององค์กรในขณะนั้น มันไม่ยุ่งยากเหมือนในขณะนี้นะฮะเพราะว่า ตลาดยังไม่มีการแข่งขันอย่างร้อนแรงเหมือนปัจจุบัน
Our staffs are the main factor to move the company forward, to become internationally and domestically competitive. So they are our priority in the organization.
การ คัดเลือกพนักงานหรือบุคลากรมาทำในขณะนั้นไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนปัจจุบัน เราเน้น เป็นหลักก็คือว่าความซื่อสัตย์ แล้วก็ การรักองค์กรเป็นหลัก
ช่วงนั้นก็ใช้คนน้อยแต่ก็ใช้ความสามารถคนหนึ่งทำได้ 3-4 อย่าง 4-5 อย่างสิ่งที่เราผิดพลาดไปเขาก็ให้โอกาสผมแก้ตัว
บริษัทที่เนี่ยเขาเปิดกว้างกับพนักงานจัดส่งทุกระดับคนมีความสามารถก็สามารถไต่เต้าเป็นตำแหน่งอื่นได้ อย่างพนักงานจัดส่งที่เนี่ย มีหลายคนที่ไปเป็นขยับไปเป็นเซลล์และประสบความสำเร็จ คือเฮียเขาจะไม่ปิดกั้น
In 1997, our company had to prove itself in the face of the economic crisis. The company decided to adopt a more flexible organizational structure in order to continue to develop itself along with Thailand's economic crisis.
วิกฤตในปี 2540 บริษัทเราก็ได้รับผลกระทบอยู่นะฮะ สืบเนื่องจากเวลานั้นสถาบันการเงินได้ ล้มไป จุดสังเกตง่ายๆว่าวันหนึ่งเรามีเช็คเข้าธนาคารสัก10 ใบเนี่ย สามารถถูกธนาคารปฏิเสธหรือว่าเช็คเด้งกลับมาเนี่ยถึง7ใบ เวลานั้น ตลาดได้หดตัวลงอย่างรวดเร็วเฉลี่ยปีละประมาณ 20% 2-3 ปีติดต่อกัน กว่าจะตลาดจะมา อยู่ในระดับที่ปกติแต่ว่ายังไม่มีการฟื้นตัวนะต้อง5 ปีให้หลังในขณะนั้น ยอมรับว่าเวลานั้นบริษัทเราก็ได้รับความกระทบกระเทือนมาก
เศรษฐกิจตอนนั้นแม้ทั้งเด็กส่งของเวลาไปส่งของปุ๊บเขากลับมาจัดผ้า
เวลานั้นผมว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทต่างๆเนี่ยได้รับความระส่ำระสายทางด้านจิตใจมากนะฮะเพราะจะมีการจ้างให้ ออกจากงานกันมาก
ตอนที่เราจะออกไปเฮียเขาไม่ให้ออกแล้วเขาก็ จะบอกว่าจะขายลูกชิ้นเฮียบอกว่าไม่ต้องไปขายทำงานกับเฮียต่อเดี๋ยวเฮียก็ให้จ้างเงินเดือนเหมือนเดิมแล้วก็ จะให้อยู่นี่ตลอดจะไม่ทิ้งไปไหน
บริษัทเราไม่มีจ้างให้ใครออกจากงานนะฮะเพียงแต่ว่า ไม่มีการขยายงานเพิ่มไม่มีการสั่งสินค้า ใหม่เพิ่มสินค้าที่เราต้อง repeat เราก็ repeat มาแต่สินค้าแนวใหม่ๆเนี่ยเราแทบจะงดไปเลย นะฮะ ส่วนพนักงานคนไหนที่ยังอยู่เราก็ให้อยู่ต่อไป เราไม่ได้ตัดเงินเดือน
UTextile Company Limited has constantly sought ways to apply higher standards and to be more competitive in the market. We were the first to implement a system of direct delivery of fabrics to our customers until it was called Original Fabric Delivery. UTextile was the first in Thailand.
เวลานั้นเราไม่ใช่รายแรกที่มาประกอบธุรกิจค้าส่งผ้าม่านหรือผ้าบุเฟอร์นิเจอร์นะฮะเวลานั้นมีเจ้าตลาดอยู่แล้วเราจะทำยังไงในสิ่งที่ว่า เจ้าตลาดเนี่ยเขาไม่มีแต่เรามีอยู่ทางเดียวเวลานั้นเราไม่มีทุนที่จะสั่งสินค้าหลากหลายมา เราก็คือ คิดช่องทางว่าเราจะเอาช่องทางบริการ
มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ยุคแรกๆที่เราใช้จัดส่งกันตอนนี้ก็อายุประมาณ20 ปีแล้ว มันไม่จำกัดนะคือว่าครึ่งหลาหลาสองหลาเราก็ไปถ้ามีงานเราไปหมด ไกลแค่ไหนก็ไป
บริษัทอื่นที่เป็นเจ้าตลาดเนี่ยเขาไม่ทำ คุณจะซื้อผ้า5 เมตร 10 เมตรคุณต้องมาเอาที่ หน้าโชว์รูมไม่ส่งแต่ของเราส่ง
UTextile Company Limited was the first of its kind to give information and explanation concerning our fabrics to the customer. The information and our concern for the customer's needs is a factor in the choosing of high-quality curtain fabric.
วิธีการขายของเรานะครับหนึ่งจะเน้นเรื่องการบริการนะครับและเรื่องของความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของ product นะครับในการเอาไปขายแต่ละครั้งเนี่ยลูกค้าต้องสามารถเข้าใจในสินค้าของเรา นะครับว่าผ้าตัวนี้นี่มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหน
ผ้าเนี่ยของเราเนี่ยเป็นอยู่หลากหลายประเภท ผ้าพิมพ์ลายเนี่ยมันเป็นผ้า cotton แล้วเราก็จะเอา ลวดลายที่เราคิดได้เนี่ย ใส่ลงไปตามความเหมาะสม ผ้า blackout เนี่ย ก็จะเป็นผ้าที่สำหรับป้องกันแสงแดดได้ 100%ต่อไปเป็นผ้าแจ็คการ์ดผ้าแจ็คการ์ดเนี่ยจะเป็นผ้าที่เราดีไซน์ลายออกมาแล้วนะฮะ ขึ้นรูปลายออกมาแล้วเราก็ จะทอลายออกมาเลย ทอเป็นลวดลายตามที่เราต้องการออกมา ผ้าโปร่งนะครับเป็นผ้าที่ไว้สำหรับ ต้องการบดบังอะไรที่เล็กๆน้อยๆไม่ต้องการให้มันดูโล่งจนเกินไปก็มีผ้าโปร่งมากั้น ต่อไปเป็นผ้าบุเฟอร์นิเจอร์นะครับ ผ้าบุเฟอร์นิเจอร์ของเราก็ เป็นผ้าที่ไว้สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ทำโซฟา
At present, UTextile Company Limited is one of Thailand's largest distributors and has expanded its customer base to all of Southeast Asia.
การเติบโตเราตั้งเป้าว่าปีนึงควรจะเติบโตไม่ต่ำกว่า 10% นะฮะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีความแข่งขันสูงนะฮะ เราก็ตั้ง การเติบโตไว้สูงตามตลาดด้วย เราก็มี ความพยายามที่จะขยายตลาดออกไป เป้าหมายเราก็คือ อยู่ใน ย่านอาเซียน
With the company's vision to become the leader in the textile business, our company also has the policy to provide opportunities by sending staffs on training programs in order to develop the business performance and obtain greater achievements.
ผมเป็นพนักงานที่โชคดีคนหนึ่งนะครับที่ได้โอกาสไปดูงานที่ต่างประเทศณขณะนั้นนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยไปสัมผัสดินแดนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาก่อน
เราได้รู้ว่า ข้างนอกเขามีอะไรเขา พัฒนาไปถึงไหนแล้ว มันเหมือนกับว่าดีไซน์ที่เราเลือกเนี่ยเราคิดว่ามันสวยแล้ว แต่พอเราไปเห็นที่งานที่เราไปดูเนี่ย มันมีที่แบบว่ายิ่งกว่าที่เราคิดว่ามันดีแล้ว
ไปมองสินค้าเพื่อวางแผนในอนาคตว่า ปัจจุบันเนี่ยลูกค้ามีความต้องการยังไง และมันเหมาะสมกับประเทศของเราขนาดไหน
Throughout the years, UTextile Company Limited has constantly applied high standards to the development of the organization. The company aims to implement its quality policy to create excellent quality line products to meet the customer's highest satisfaction through continuous improvement.
ในยุคที่วัตถุดิบมีการปรับตัวสูงขึ้นทำให้ ผมเนี่ยจึงคิดที่จะสร้างแบรนด์ใหม่ๆให้ลูกค้าแตกลายแบรนด์ออกมาอีก2แบรนด์ด้วยกันนั่นก็คือ UTEC Go Series เป็นผ้าที่เจาะกลุ่มตลาดลูกค้าระดับ high-end ขึ้นไปสินค้าตัวนี้เป็นผ้าที่มีความหรูหราแล้วก็มีคุณภาพซึ่งสูงกว่า UTEC ณ ปัจจุบันนี้ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยเป็น U-Leather นะครับ U-Leather เนี่ยก็คือ PVC นะครับหรือว่าเรารู้จักกันในนามหนังเทียม เป็นตัวทดแทนของหนังแท้ แต่ว่าคุณภาพในการใช้เนี่ย เท่าเทียมกับหนังแท้หรือว่าอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำโปรเจกต์ล่าสุดนี้ตอนนี้มีโครงการเพื่อให้เยาวชนเนี่ย ยังสืบสานต่อในเรื่องของธุรกิจ home textile ไว้ แล้วก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้เรื่อง home textile โดยการสนับสนุนเป็นโปรเจกต์กิจกรรมให้น้องๆเนี่ยได้มาแสดงเป็นเวทีให้น้องๆเขา มีทางออกในเรื่องของการนำเสนอผลงาน
UTextile Company Limited has now become a leading importer of textile and decorative items. Our company receives the highest consumer confidence and highest consumer satisfaction.
คือ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในตัวสินค้าของ UTEC เนี่ยทางเราเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลย
ลูกค้าเป็นที่ตั้งคือบางครั้ง UTEC เข้ามาปรึกษาว่าเราทำการตลาดด้วยกันไปข้างหน้าเนี่ยเราควรจะใช้วัตถุดิบยังไงใช้สินค้าคุณภาพยังไงมันถึงจะสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
ตอนนั้นที่เรามีปัญหากับทางลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศนะคะ ลูกค้าไม่ยอมรับงานของเราผู้ใหญ่ของคุณก็พยายามแก้ปัญหาให้
ครับในส่วนของ UTEC เนี่ยการบริการเนี่ยทันใจโดยเฉพาะ พนักงานขายนะฮะเวลาสต็อกสินค้าเนี่ยก็จะผ่านทางเซลล์โดยตรง แล้วก็จะได้รับคำตอบเนี่ยภายในไม่เกิน 5 นาที
เหตุผลที่เราเลือกใช้ UTEC ตลอดมาเพราะ UTEC เข้ามาดูแลเราใกล้ชิดแล้วก็รับรู้ปัญหาต่างๆไปกับเราด้วยก็ทำให้การพัฒนาสินค้าและก็สอดคล้องกับลูกค้าความต้องการของลูกค้า ทำให้ตลาดของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ตรงนี้ที่เราประทับใจ UTEC
คือ UTEC ไม่เคยทำให้ทางม่านกัลยาผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ
The company's success in the textile area enabled it to become Thailand's leading fabric importer for the past 36 years. The most important factor in developing our organization is our staff's spirit and determination. These values will keep on running deep in their veins.
นอกจากที่เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์จากการทำงานตลอดเวลานะครับ มันก็สามารถนำไปพัฒนาตนเอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดที่ว่าผมได้ร่วมงานกับบริษัท utextile จำกัด
จะพัฒนาตัวเองแล้วก็จะช่วยเหลือองค์กรให้มากที่สุดนะคะที่จะทำได้
คือเราทำงานมานานอะที่นี่ก็เหมือนกับว่าบ้านหลังที่สองก็คือรักอะค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาจึงมั่นใจได้ว่าเราพร้อมที่จะสรรสร้างมิติใหม่ๆให้กับบ้านของคุณ